อืม แม่ทำยังไงต่อ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เนี่ยเหรอ
เอออย่างนั้นแหละ
แล้วมันจะรีดตรงนี้
หนูก็เอามันจับทรงให้มันจบจับมุมสิลูกเออนั่นแหละ ถ้ามุมจับตรงเนี้ยจับตรงเนี้ย เออตรงเนี้ยเออเห็นไหมง่ายกว่าไหม
หมายถึงตรงแขน
เออนั่นแหละดึงลงดึงไปไหนดึงเออนั่นแหละเออ อืม โอเค เรียบไปลูกอย่างนั้นแหละไม่ต้องออก
ไม่ใช่ตรงนี้แม่
เออไอกระดุมก็เว้นไว้ลูกกระดุมมันเลยเว้นไว้ไม่เป็นไร
โอเค
อืม เพราะเรารีดกระดุมไม่ได้อยู่แล้วเออ ตรงนี้ไงเออดึง โอเค อย่าให้โดนกระดุมนะ
ถ้าโดนกระดุมแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
มันรีดได้ไปไงลูก ทำเองโตละ
พ่อมอนอย่อมาจากอะไรอ่ะ
หืม
มอนอย่อมาจาก
ไม่รู้สิลูก
มารดาไง
มอนอนะ